อุ้ยก่อนครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ไอโบมาแล้วแต้มแรก เก็บปลาไม่ทันแล้ว โอ้กินวุ่นวาย กินติดแล้ว ขึ้นมาสี่คันแล้วตีไม่ทันแล้วครับนะ โอ้เริ่มสอยมาแล้วครับนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาเรื่องแล้ววันนี้ประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะครับ โอ้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ห้าคัน กินวุ่นวายเลยครับ ตีกินตีกินเลย อ่าสวัสดีครับสวัสดี สหายสายคลองพี่น้องนานานักตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับ dangfishingman นะครับวันนี้ พานานามาอยู่ที่คลองวังน้อยนะครับ ก็หมายนี้ขี่ผ่านไปผ่านมาเรื่อยเลยครับแต่ก็ยังไม่เคยมาลงนะครับตรงเนี้ย จะมีนานาเข้ามาตกกันเรื่อยเลยนะครับ ตรงต้นไม้ ก็ ไม่รู้ว่าจะยังมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับวันนี้มาค่อนข้างเช้านะครับเจ็ดโมงครึ่ง ถึงหมายเตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับก็ ชุดเล็กห้าคันเสียงรถอาจจะดังรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ริมถนนนะครับแต่ว่าที่ผมเข้ามาเข้ามาตกข้างในนะครับ ตรงแถวแถวนาเขานะครับแต่ว่ายังไม่ถึงนาเขานะครับ เข้ามานิดเดียว ก็เดี๋ยววันนี้ลองมาลุ้นกันดูครับว่า จะพอมี แต้มมีตัวสวยๆให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับก็ยังไงก็ ฝากนานานะครับทั้งคนใหม่คนเก่าที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากรบกวนนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมช่องนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูเหยื่อวันนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย เหยื่อตัวนี้เลยครับก็ เป็นเหยื่อลงวินนะครับ เหยื่อสำเร็จผสมน้ำหน้าหมายตีได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเหยื่อลุงวินนะครับโอเคครับไปสมเหยื่อตีไม้แรกกันเลยครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ว่า จะได้แต้มสวยๆให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับเช้านี้เดี๋ยวให้นานาชมบรรยากาศหมายนะครับเช้านี้ ก็ตรงนี้มีร่มนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับแดดแดดแต่เช้าเลยครับวันนี้ ร่มตรงนี้นะครับ ก็พอจอดจอดรถได้นะครับ ตรงนู้นเข้าไปตรงนู้นจะเป็นนาเขานะครับ ได้ข่าวว่าเขาไม่ให้เข้าไปนะครับ ตรงนา ของก็จะประมาณนี้นะครับ รถวิ่งถนนฝั่งนู้นนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ชุดหน้านะครับ การตกปลานิลนะครับ ก็แนะนำให้เป็นตะกร้อเล็กๆ ตะกร้อจิ๋วแบบนี้นะครับ วันนี้ใช้เป็นผมใช้เป็นตะกร้อตาย เบ็ดเนี่ยใช้เป็นตะขอเล็กนะครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดห้า หรือว่าเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ ก็เกี่ยวเม็ดโฟม เน้นเกี่ยวเม็ดโฟมเล็กเลยนะครับ ตกปลานิลนะครับ เล็กๆอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ผมใช้มีทั้ง ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ปนกันมานะครับ เรียบร้อยครับห้าคันเดี๋ยวมาตามลุ้นไปด้วยกันครับ ผมจะตีไม่ค่อยชิดฝั่งเยอะนะครับ เพราะว่ากลัวมี กิ่งไม้ที่เขาตัดลงมานะครับกลัวมันจะติดนะครับ เอาละครับนะ อุ้ย มาแล้วครับ อู้ไอโบมาแล้วแต้มแรก ปล่อยเลยครับ อู้ต้องประกอบที่ตักแล้วเกี่ยวกันมา มีลุ้นครับวันนี้มีลุ้น หมายแรกก็เจอไอโบเลยครับโอ้โห มืดไปหน่อยครับ สุดยอดครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาเรื่องแล้ววันนี้ โอ้โหคันนั้นเอา ยังไม่ทันได้เก็บปลาเลยครับ เน้นอีกหนึ่งแต้มโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวใหญ่ก่อนตัวเล็กไว้ก่อน นี่ มาแล้ว ที่ผมเข้ามานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาฝั่งนี้นะครับ มีร่มต้นไม้ต้นนี้ต้นหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ นิดน้อยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับนะนะเดี๋ยวค่อยคัดปล่อยทีหลังนะครับ หายน นินแว้น สองแต้มเลยครับพร้อมกันเลย อีกหนึ่งแต้มครับโอ้ยกดคันโกงเลย ตัวยังไม่ใหญ่ครับนะนะ โอ้น่าจะอยู่เนาะ
แล้ววิ่งสามรอบก็จะอยู่
ตัวไม่ค่อยใหญ่
ครับตัวไซส์ไม่ใหญ่นะมันมาเรื่อยๆก็โอเคอยู่นะ ไม่มัน เรื่อยๆนะก็ประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะผมว่า
อีกหนึ่งแต้มครับปลาเค็มครับนะนะ ตะเพียนครับ ตัวงามอยู่ครับนะนะ อุ้ยกดคัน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  อี หัวเริ่มสวยมาแล้วครับนะนะ ใช้ได้ใช้ได้ประมาณสี่นิ้วครับ สวยงาม โอ้ คันริมกินดีครับ ตีไม่ไกลครับ ตีชายฝั่งฝั่งนี้เลย ฝั่งหญ้า กินทุกไม้เลยครับเนี่ยตีฝั่งนี้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ตัวสวยอีกหนึ่งแต้มครับนะ โอ้คันกระดูกเลยเมื่อกี้ โอ้ใช้ฝั่งฝั่งนี้เอาเรื่องเลยครับ เริ่มกินถี่แล้วครับนะ พอเริ่มสวยครับพอสวยมาแล้ว กินติดแล้ว ขึ้นมาสี่คันแล้วตีไม่ทันแล้วครับนะโอ้โห สายๆมาตัวเริ่มสวย ตัวเล็กก็เยอะนะครับ ห้าคัน กินวุ่นวายเลยครับ ตีกินตีกินเลย นี่นี่นี่ ขึ้นมาทุกไม้แล้วครับนะไม่เหลือสักไม้แล้ว เดี๋ยวผสมเหยื่อเพิ่มนะครับ ชุดแรกหมดไปแล้ว ถุงหนึ่งผมจะผสมประมาณสามรอบนะครับ แบ่งแบ่งผสมแบ่งผสมนะครับ ถ้าเราผสมหมดทีเดียวเนี่ยแล้วถ้าปลาไม่เข้าไม่กินเนี่ย ผสมน้ำแล้วปุ๊บเหยื่อเสียเลยครับ สู้ผสมทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็กลิ่นมันจะไม่เปลี่ยนด้วยนะครับถ้าตกนานนะครับครับ อุ้ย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  นี้ปล่อยไม่ได้ อุ้ยหลุด หลุดครับนะ เนี่ยตัวเล็ก ขอตีเหยื่อให้ครบห้าคันก่อน ไม่ไหวครับ ตีไม่ทันเลย วันนี้เหมาคนเดียวครับ เก็บปลาไม่ทันแล้ว โอ้กินวุ่นวาย โอ้โหดึงสักคันพุ่งเลย ปุ๊บกินปั๊บ ใสยังไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ นะ มาทีนี่กิน ติดเลย นะนะตอนนี้ สิบโมงยี่สิบครับ ก็ตกมาประมาณสามสามชั่วโมงได้มั้งผมน่าจะมาประมาณโมงครึ่งเนาะ โมงยี่สิบโมงครึ่งแต่ตอนนี้มีคนมาลงแหครับโหเซ็งเลยปลากำลังกินเลยครับ มาดู นี่ครับ เรียบร้อย ลงน้ำไปเรียบร้อย ก็ อุตส่าห์ผสมเหยื่ออีก อุตส่าห์ผสมเหยื่ออีกหมดถุงเลย คนมาลงแห่ทั้งนั้น ไม่เป็นไรครับ เราก็พอได้ตัวแล้วนะครับ ลงก็ลงไป เดี๋ยวดูอีกสักพักนะครับ เพียนเล็กปล่อยไป มีคนมาลงแหปุ๊บโอ้โหเงียบเลยเซ็งเลยครับปลากำลังกินแบบกินจัดมาก ปลา ห่างเลยครับ เพียนกินกินพร้อมกันเลย ทำไมมันตัวเล็กลงเล็กลงเลยครับ เพียนครับ มาคู่เลย นินตะเพียน อันที่จริงปลามันห่างตั้งแต่ มันหยุดกินตั้งแต่ประมาณสิบโมงครึ่งนะครับ ที่เขามาลงแหนะครับ แล้วก็รอประมาณเป็น ยี่สิบเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงครับ กว่าจะกลับมากิน ไซส์น้อยแล้วปล่อยมันไปเลย แต่ว่าที่ผมอยู่คือได้ผสมเหยื่อไปแล้วครับ เอากลับไปก็ เสียนะครับ เสียดาย เอากลับไปไม่ได้ตกก็ ผสมน้ำไปแล้วมันก็เสียครับ ก็เลยตกให้เหยื่อมันหมดครับ
อุ้ยผมหักเลยเมื่อกี้อยู่วะ
อันนี้ตัวสวยหน่อย กดหายไม่ทันเมื่อกี้ดึงคันเกือบร่วงเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลย อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลย สองสามพัน เริ่มกิน อีกทีแล้วนะครับ ว่าผมตกเหยื่อจะหมดแล้ว น่าจะกลับนะครับ ปลาเริ่มกินอีกแล้วครับ เพราะว่าน้ำนิ่งไปนาน ไม่อยู่ เหยื่อไม่ได้ปั้นนะครับวันนี้เหยื่อเหลือติดตะกร้อโยนไปเลย ครับนะนะตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ผมก็เก็บของเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตีเหยื่อจนหมดแล้ว แต่ปลามันก็เริ่มกินอีกแล้วลอกนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ที่เขามาลงแหประมาณสิบโมงเนาะ มาถึงประมาณสิบโมงครึ่งนิ่งไปเลยครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็เริ่มมากินประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ แต่ว่าผมก็ตีแค่เหยื่อหมดครับก็ใช้เหยื่อไปเกือบเกือบถุงนะครับไม่ถึงถุง ก็พอมีผลงานนะครับก็ได้ไซส์สวยๆมาตัวนึงนะครับ ก็ โบโบ้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้เดี๋ยวผมปักหมุดให้อีกทีนะครับหมายนี้ แต่ผมว่าต้องมาเช้าหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ามาสายไม่ไม่น่าจะว่างนะครับก็เมื่อกี้ ก็มีนานาเขาเข้ามาอีกหนึ่ง หนึ่งรถหนึ่งคันนะครับก็มากันสองท่าน ก็ เดี๋ยวผมจะคัดเอาแต่ไซส์ที่พอทำได้นะครับก็ไซส์เล็ก อาจจะปล่อยหรือว่าเดี๋ยวถามน้าข้างๆเขาว่าเอาหรือเปล่านะครับ เอาแค่ตัวที่พอทำได้นะครับ ตัวดีๆหน่อยกลับนะครับ วันนี้ก็พอมีผลงานให้นะครับ ให้นานาได้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ คลอง วังน้อยก็ เข้ามาช่วง ประตูน้ำระพีพัฒน์คลองหกนะครับเข้ามาแล้วก็ มาฝั่งวังน้อยแล้วก็เลี้ยวขวามาก็จะเห็นคลอง ตลอดแนวเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับวันนี้ ไป ก็ตกอยู่จริงๆก็ประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะครับ โอ้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ผมดูข้างบนครับ นี่ครับนะ ใช้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้มันมืด อ่าก็ประมาณนี้นะครับ โบโบตัวนึง เอาเรื่องเลยครับ ถ้าเขาไม่มาหว่านแหก่อนนี่ผมว่า ปลากำลังกินจัดเลยนะครับ โอเคนะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคัดไซส์นะครับ โบโบมาตัวนึงครับนะ ยอดครับ
Fishing man.